คือกับดักหมู
นี่คือเก็บจากหมู
หมูสนใจเราหน่อยครับอ่ะ
หมูก็ได้ตกไปแล้วนะฮะ ต
เราจะมาดูว่าจะเละขนาดไหน
ู ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอนวิธีทำ
เราจะไปหาเนื้อหมูในถ้ำนั้นดูสิว่ามีหรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ
สอนวิธีการทำตรงไหนดี
เราจะไปหาที่ว่างนะคะ
เวลาทำนะคะเราต้องหาที่ว่างที่ว่างที่สุดนะคะ
น่ะ ที่เห็นเมื่อกี้
แล้วเราจะทำ
ก็คือบ้าน
นี่คืออุปกรณ์ต้องทำ
บ้านของเรา
นี่อุปกรณ์
ที่คุณเห็นข้างล่างมันจะไม่เป็นจริงนะคะ
ด้านล่างที่เป็นลาวา นะคะ
หมูเต็มเลย
ด้านล่างที่เป็นลาวานะคะ สามารถเอา
หมูเต็มเลย
จะเป็นคล้ายๆที่อะไรอะที่ไปหาไดโนเสาร์นะคะเอ้ยมังกรนะคะ
เฮ้ย
และตอนนี้ก็มีคนกำลังทำอยู่นะคะ
ตอนนี้กำลังสร้างอยู่นะคะกำลังสร้างล่อหมูนะคะ หลายๆตัวก็ยังดีนะคะ
หลบไปก่อน
ยิ่งหลายตัวยิ่งดีนะคะ
คนสร้างวิดีโอขึ้นเราเราจะให้ดูหน้าทีหลังนะคะ
เอ๊ะ
อันนี้เราทำจากคอมนะคะ
เก็บไว้ก่อน
ถ้าใครสนใจลองไปทำดูได้นะคะ เราไม่ว่า แต่
ไม่รู้แล้วเนี่ย
เราจะว่าได้ไงล่ะคะ เพราะมันไม่ใช่ของเรา
มันมันใช่
นี่นะคะกำลังทำนะคะ แล้วก็จะวางระเบิดด้านล่างไว้นะคะ
เออทำ
พอหมูเหยียบปุ๊บแล้วจะเป็นยังไงเราไปดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ จะเป็นใหญ่แค่ไหน
นี่นี่
หมูจะเยอะแค่ไหน
ถ้าหมูนะคะเราจะวางแค่ตัวเดียว
เราสามารถล่อหมูเข้ามาเพื่อให้กิน
ถ้าใครจะเอาหมูตัว
ได้นะคะ
ถ้าถ้าใครจะเอาหมูเยอะๆนะคะ
ตึงตึงตึง
หลายๆตัวเลยนะคะ
ตึง
ถ้าเกิดบางตัวบางคนนะคะที่
ตูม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 
ไม่อยากทำทำแบบอื่นทำรูปอื่นก็ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่จำกัด
ว่าไงผบ
ไปเลยค่ะ
เราจะทำอีกวิธีหนึ่งนะคะ ใครอยากดูก็
ได้หลายๆวิธีนะคะ หรือจะไม่ก็ถมในดิน เอาเอาระเบิดวางไว้แล้วล่อให้
หรือจะล่อซอมบี้ก็ได้นะคะ
ลองซอมบี้
หรือ creeper หรือตัวอื่นก็ได้ค่ะ แต่ขอให้
creeper ระเบิด
ล่อได้ทุก
เป็น
เอง
ตัวนะคะ
แต่ขอให้เป็นตัวที่ล่อได้นะคะ
creeper มันระเบิดเองได้ ท้องป่ะ
อ่า นี่คืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ฝังใต้ดิน
ยี่สิบ
เดี๋ยวเราจะล่อหมูกันนะคะ
หรือเราจะหรือเราจะล่อเราก็ได้นะคะ
ถ้าเราล่อเราแล้วก็ขออนุญาตนะคะ ถ้าเล่น game mode ค่ะ ขอให้เล่น game mode
หมดศูนย์เลย เรากำลังเรากำลังทำวิธีล่อนะคะ
แครอทอยู่นี่
หมูจะเข้ามาแล้ว
แครอทอยู่นี่
ดูสิว่าหมูจะฉลาดหรือไม่ฉลาด
อุ้งอุ้ง
เออหมูยังไม่ตายนะคะ
อุ้งอุ้งอุ้ง
คิดดูสิคะ
ตุ้ม
มี
โอ้
ตุ้ม
หมูนี่ฉลาดมากเลยค่ะ
ฉลาดมากเลยนะคะเหยียบแป๊บเดียวก็รีบวิ่งหนีเลยนะคะ
วิ่งหนีระเบิด แต่ไม่ทันนะคะ
หลุมมันเล็กเฉย
อืม
เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าคนทำกันนะคะ นี่ค่ะ ไอวะ พัตเตอร์เออ นะคะ
ถ้าเกิดเราขุดลงไปจนลึกที่สุดแล้ววางระเบิด แล้วให้หมูมาลงไปเป็นหลุมใหญ่ๆก็ได้นะคะ หมูมันก็จะตกลงไปนะคะ อย่างทนุถนอมมาก
นอกชาวบ้านก็ได้ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
ชาวบ้านล่อได้นะคะ
ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยว
อันนี้กลับไปกลับมามาก
มีอีกแบบ
อ่านี่ก็คืออีกแบบนะคะ เราจะวาง
จะเป็นลาวา
ลาวาค่ะ
นะคะหรือบางคนที่ไม่ล่อแบบไม่ทนุถนอม ล่อเอาเป็นแบบว่าใช้น้ำดีกว่า ใช้น้ำแล้วค่อยวางระเบิดตรงใกล้ๆน้ำอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดจะล่อ
ไม่ได้ ไม่ได้ มันจะไม่ตาย
ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้น
ไม่โอ้ย มันไม่ มันไม่
อ่านี่นะคะเราจะมาดูกันก็คืออีกแบบนะคะ
แต่ ถ้าเกิดทำ
เฮ้ยระเบิดไหมโอ้กำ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 อ้า
นี่คือเราอย่าทำกันแบบนี้นะคะ ไม่งั้นระเบิดจะไหม้เหมือนตอนนี้ค่ะ ดูนะคะ ระเบิดไหม้เออทุบไปแล้วค่ะ เรียบ ปวดแขนว่ะ อยากเลยบอกว่า
ใช้น้ำที่จริงใช้น้ำไว้ข้างล่าง แล้วก็วางระเบิดเอาข้างบน
ไม่ต้อง
มันก็จะเป็นไอ้นี่ระเบิดน้ำ
อ่าเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะทำเป็นยังไงอีก วิธีเมื่อกี้ไม่สำเร็จนะคะ เราจะทำวิธีใหม่ค่ะ
ไอ้ยา ไอ้ ยา ยา จะพอ
เราจะมาดูวิธีใหม่กันเลยค่ะ
ก็เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ
อะไร
เดี๋ยวเราจะให้หมูมาเหยียบนะคะ
เขาอยาก
ดูกันเลยค่ะ
กด
กดเธอ
เดี๋ยวเราจะเอาหมูสองตัวนะคะ
ไม่ต้องหมู เอาวัวก็ได้อ่ะ
อ่ะเราเอาวัวแล้วกันนะคะ
ฟ้ามาพอดีเลย
ไอ้ ยายา ก็พอ
หญ้าด้วยเอาหญ้าด้วย นี่หมู ว้าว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 
อ่าเรา เราจะมาดูกันนะคะว่าหมูจะเอ้ยว่าวัวจะเป็นยังไงนะคะ
เลฟอเด
อ่าเละตุ้มเป๊ะเลยค่ะ
โอ้หมูรอด
แต่